สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suda Blair วันนี้นะคะนัทอยู่ที่ฟาร์มอะเพิ่งมาถึงฟาร์มความจริงอะมาสายแล้วด้วยพ่อกับแม่มาแล้วพ่อกับแม่สามีมารอแล้วนะคะ นัทต้องมาเปิดฟาร์มแล้วก็วันนี้นะคะ นอกจากขายต้นไม้ที่ฟาร์มแล้วนัทก็ทำชานมไข่มุกแล้วก็น้ำอัญชัญน้ำผึ้งมะนาวมาขายด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เราไปจัดร้านกันค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะนัทก็จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ทำน้ำอัญชัญน้ำผึ้งมะนาวไป1แก้วนะคะ อันนี้แบ่งกันกับแม่สามีคนละครึ่ง เพราะแม่สามีไม่เคยทานนะคะ ไม่เคยชิมก็เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่สามีคนละครึ่ง แล้วก็เดี๋ยวนัทจะลองชงชานมไข่มุกนะคะ สักแก้วหนึ่ง ก็ลองฝีมือลองชงดูว่ามันต้องใช้สัดส่วนอะไรยังไงนะคะ ก็อย่างที่เห็นก็คือ ชานมเนี่ยนะทำมาแล้วต้มมาแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นชาไต้หวันนะเป็นชาสีชาดำอะแล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่ในสูตรเขาใส่ครีมเทียม ส่วนนมข้นหวานและนมข้นจืดนะผสมมาแบบนี้นะคะแล้วก็มาตวงเอา ก็คือมีสูตรใน YouTube นะ ลอง search ดูได้เลยชานมไข่มุกไต้หวันนะคะ เขามีสูตรทำบอกไว้หมดเลยเนาะ ก็เดี๋ยวนัทจะลองต้ม เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวนัทจะลองชงดูสักหนึ่งแก้วนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ไปค่ะ นี้นะคะมันก็ความจริงอ่ะนัทชงเกินมันต้องชงประมาณ2ส่วน3คัพแล้วถ้าใส่ไข่มุกด้วยใส่น้ำแข็งด้วยมันก็จะพอดี อันนี้เกินไปไม่เป็นไร ชงไว้โชว์เฉยๆ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่น่าทานไหม อร่อยนะ นี่นะคะห้องแต่เช้าก็มีลูกค้ามาหนึ่งท่านที่ซื้อชาเราไปอย่างละแก้วนะจ๊ะ ตอนนี้แม่สามีก็พาเขาไปดูแกะ ดูน้องแพะ แม่กับพ่อก็เถียงกัน ถ้า รดน้ำด้วยกันก็เถียงกัน ลูกค้ามาแล้วหนึ่งคนนะคะคุณผู้ชม บอกพ่อว่าถอยหลังเด้ออย่าเดินหน้าเด้อ เดินหน้ามาโดนโต๊ะชานมข่อยเด้อ พ่อ What you doing, Dad? You gonna fill the gas?
Yeah.
ไหวไหม พ่อยังไม่ปิดไว้ถึงนี้เลย
You want me to close this one?
Yep, close that one.
All right.
All right.
Safety check นะคะ ต้อง make sure ว่าเกียร์เนี่ยต้องอยู่ในเกียร์ว่างก่อนนะ ก่อนจะสตาร์ทรถ เดี๋ยวมันพุ่งรุ่นไปเลยนะ โอ้โอ นี่เห็นไหมว่า อันนี้คือหญ้าที่ตัดแล้วอันนั้นคือหญ้าที่ยังไม่ตัด ก็เวลาตัดนะคะ มันก็จะ เนี่ย เริ่มจากขอบก่อน ขอบหนึ่งรอบ รอบหนึ่งนะคะ ตามแปลนที่ ตามเนื้อที่ที่มีขอบ แล้วก็ไล่วนเข้ามาเรื่อยๆ ตีวงวนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนครบนะคะ ทั้งที่นี้ แม่ทำอะไร แม่มาหลบอยู่อะไรตรงนี้ Hi Mom.
Hi.
What you doing out here?
What? Cutting where he couldn't get on over here.
Oh, okay. I think I'm gonna go water inside the greenhouse.
Oh, I forgot about that. Yeah.
Yeah.
Okay.
คุณผู้ชมขออวดหน่อย นั่นที่คือต้นฝรั่งขี้นกนั่นเอง ต้นฝรั่งขี้นกนะคะ ติดลูกแล้วเห็นไหม ติดลูกเยอะแยะเลย อันนี้ก็ลูก นี่ อันนี้ก็ติดลูก นี่ มีอายุเกือบปียังไม่ครบปีดีเลยนะคะนะซื้อมาจากพี่คนไทยที่เขาปลูก เขาอยู่ฟลอริดานะคะ ฟลอริดาจะเป็นรัฐที่ร้อนตลอดเวลานะ เขาปลูกขายเขาก็ขายส่งกิ่งมาให้นะ ก็ซื้อเขามานะคะ ตอนที่มันมาตอนแรกเมื่อปีที่แล้วเนี่ย มันสูงประมาณฟุตหนึ่ง นี่ก็คือโตแล้ว อันนี้ปลูกใส่กระถางไว้อยู่ใน greenhouse นะคะ เย้ จะได้กินแล้ว มากคุณผู้ชมจะเป็นลมแดดเลยมึนหัว ลุงกลับมาจากตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็คงจะกลับบ้านแล้วแหละ เพราะว่าไม่มีลูกค้าเลย มีมาทั้งหมดทั้งสิ้น1คน มารถ1คันมาด้วยกัน2คน ซื้อน้ำไป2แก้ว ซื้อต้นไม้ไป3กระถาง แค่นั้น ส่วนชาที่เราทำวันนี้คงเหลือคงแจกเพื่อนบ้านให้หมด ทำแจกเขาถ้าอร่อยเดี๋ยวเขาจะได้มาซื้อกินเรารอบหน้า แจกเขาให้หมด นี่ก็โตไปลุงมาจากตลาด Farmer Market แล้วนะคะ เอารถเทรลเลอร์ เอารถกระบะมาเก็บ แล้วก็มานั่งเฝ้าฟาร์มต่อ ถึงเราจะเปิดถึง5โมง ตอนนี้ประมาณเกือบ3โมงแล้ว มาถึงก็ให้ทำชานมให้กิน1แก้ว บอกว่าเอาตังมา <laughs> ก็ขายไม่ได้อะ ขายได้2แก้วเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวแจกเพื่อนบ้าน และนี่ก็คือร้านชานมของนัทนะคะ <laughs> วันนี้นะคะทำยอดขายไปได้2แก้วถ้วน เย้ <laughs> ก็ไม่เป็นไร เป็นการชิมลางลองมาขายดูนะคะว่าจะ ตักแจกเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านที่ฟาร์มแล้วก็เพื่อนบ้านที่บ้านด้วยนะคะ ก็เพราะว่าถ้าเก็บไว้ก็คงไม่อร่อยเนาะแจกเขาดีกว่า ก็เผื่อเขากินแล้วอร่อยแล้วเผื่อเขาจะไปบอกเพื่อนเขาต่อไปเขาจะได้กลับมาซื้อเรานะคะ <laughs> ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปเก็บของก่อนกลับบ้าน ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมช่องน้อยๆของนัทชีวิตของนัทในอเมริกานะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของนัทด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย